ฮอยไทยอีสานสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะเฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาขุดเบิ่งรากเครือไทสงเนาะจ้ะที่เห็นอยู่นี่ก็คือเครือไทสงหรือว่าเถาประสงค์เนาะจ้ะ มันก็สิขึ้นอยู่ตามไร่นาเนาะจ้ะหลายคนก็คงสิเคยเห็นอยู่แต่ก็สิบ่ฮู้ว่ามันเป็นต้นอิหยังเนาะจ้ะก็มีแต่พากันถางถิ่มเนาะจ้ะ เครือนี่เขาเอิ้นว่าเครือไทสงหรือว่าเถาประสงค์เนาะจ้ะคลิปนี้เฮาก็สิพามาขุดเบิ่งรากเครือไทสงเนาะจ้ะว่ามันสิมีรากแบบใดรากมันสิหัวใหญ่ส่ำใดเนาะจ้ะลักษณะของต้นเครือไทสงเนาะจ้ะสังเกตง่ายๆนะจ้ะ มันจะเป็นเถาไม้เลื้อยจ้ะ มันก็สิเลื้อยไปตามตอไม้หรือว่าเลื้อยขึ้นตามต้นไม้อื่นๆเนาะจ้ะ ลำต้น จะมีเส้นขนน้อยๆขึ้นอยู่ตามลำต้นจ้ะเวลาเราจับเบิ่งมันก็สิรู้สึกสากๆมือเนาะจ้ะ ลำต้นสิมีสีน้ำตาลแดง ส่วนใบเนาะจ้ะใบจะเรียงตรงข้ามกันเด้จ้ะ ใบจะเรียงตรงข้ามกัน แล้วใบก็สิมีขนละเอียดเส้นน้อยๆคือกันจ้ะ ถ้าเวลาเราจับเบิ่งมันก็สิเป็นสากๆมือคือกันเนาะจ้ะ ขอบใบก็สิเป็นคลื่นจักหน่อยจ้ะปลายใบก็สิแหลมเนาะจ้ะ มีขนทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังใบเนาะจ้ะจับเบิ่งก็สิเป็นสากๆมือจ้ะ ส่วนสรรพคุณทางยาของเครือไทสงเนาะจ้ะ ส่วนที่จะเอามาเฮ็ดเป็นยาสมุนไพรเนาะจ้ะนั่นก็คือส่วนรากแล้วก็ทั้งต้นของเครือไทสงจ้ะ สรรพคุณของรากรากเครือไทสงจะเป็นยาบำรุงร่างกายเพิ่มกำลังวังชาเฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรงสำหรับคนที่ผอมแห้ง แรงน้อยหยิบจับอิหยังก็เมื่อยง่ายเนาะจ้ะก็จะเฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรงได้เนาะจ้ะ แล้วก็ยังเป็นยาบำรุงเลือดเป็นยาแก้ไขได้นำจ้ะอันนี้ก็คือสรรพคุณของรากต้นเครือไทสงเนาะจ้ะ แล้วก็ยังเป็นยาบำรุงเลือดเป็นยาแก้ไขได้นำจ้ะอันนี้คือสรรพคุณของรากเครือไทสงเนาะจ้ะส่วนทั้งต้น ทั้งต้นของเครือไทสงจ้ะ จะมีสรรพคุณเป็นยาขับน้ำคาวปลาขับเลือดเสียในสตรีเนาะจ้ะ แล้วเครือไทสงก็สิมีน้ำยางสีขาวจ้ะแบบนี้ล่ะจ้ะถ้าเราเด็ดใบออกมาก็จะเห็นเป็นน้ำยางสีขาวไหลออกมาจ้ะน้ำยางนี่ก็สิเหนียวๆจักหน่อยเนาะจ้ะ สรรพคุณทางยาของน้ำยางนี่ก็มีคือกันเด้จ้ะยางสีขาวนี่ล่ะจ้ะเพิ่นเอามารักษา แผล ที่เกิดจาก โรคปากนกกระจอกจ้ะถ้าผู้ใดเป็นโรคปากนกกระจอกดูๆนั่นจ้ะเอายางเครือไทสงนี่แหละจ้ะไปทามันก็สิเฮ็ดให้แผลมันแห้งแล้วมันก็ลอกออกแล้วมันก็สิเซาเนาะจ้ะ แล้วถ้าเป็นตำรายาแผนโบราณเนาะจ้ะเพิ่นก็สิเอารากเครือไทสงนี่ล่ะจ้ะไปตากแห้งเนาะจ้ะแล้วก็จะเอาไปเฮ็ดเป็นยาดองเหล้าจ้ะเอาไว้ถ้ากินเป็นยาบำรุงกำลังบำรุงเลือดจะเฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรงมีกำลังวังชาขึ้นเนาะจ้ะโดยเฉพาะเวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาเมื่อยๆจั่งซี้เนาะจ้ะก็จะช่วยบำรุงกำลังเฮ็ดให้เซาเมื่อยได้เนาะจ้ะ อันนี้ก็คือน้ำยางของเครือไทสงเนาะจ้ะ จะเห็นว่าน้ำยางนี่มันมีหลายเนาะจ้ะ ไหลหยดๆอยู่พู้นน่ะ เดี๋ยวบัดทีนี้ฮอยไทยอีสานก็สิพาไปขุดเบิ่งรากของเครือไทสงเนาะจ้ะ ว่าต้นนี้มันจะมีรากใหญ่ส่ำใดเนาะจ้ะ ต้นนี้ก็บ่แม่นว่าก่นได้ง่ายๆเด้อจ้ะพี่น้อง อยู่เลิกขนาดจ้ะ รากของมัน อันนี้เราก็ก่นมาถึงลำต้นของมันเนาะจ้ะนี่ อันนี้เป็นลำต้นเด้อจ้ะนี่ เป็นลำต้น รากก็สิลึกลงไปอีกจ้ะ รากที่เขาเจ้าสิเอามาเฮ็ดเป็นยาเนาะจ้ะ ที่เพิ่นสิเอามาเฮ็ดเป็นยาดองเหล้าเนาะจ้ะ หรือว่าสิเอามาต้มกินเนาะจ้ะ ก็สิอยู่เลิกลงไปอีกเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิก่นลงไปอีกจ้ะ นี่จ้ะ ได้แล้วจ้ะนี่ อันนี้เป็นรากใหญ่ของมันจ้ะ สับต้นออกไปจ้ะ เพราะว่ามันเคียง ก็เลยสับต้นมันออก เหลือแต่รากมันเอาไว้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิสับมันขึ้นมาจ้ะ นี่จ้ะ รากมันก็ใหญ่ขนาดนี้ล่ะจ้ะนี่ อันนี้คือรากเครือไทสงเนาะจ้ะ กว่าสิขุดได้อยู่เลิกคักจ้ะพี่น้อง บ่ได้หมดส่ำนี้เด้อจ้ะ แต่ว่าเมื่อยจ้ะ ก็เลยขุดเอาส่ำนี้ซะก่อน ก็เลยสับออกมาส่ำนี้ล่ะจ้ะ พอได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ แต่ว่าอยู่ลึกลงไปนี่ก็มีอีกอยู่จ้ะ รากของมัน ถือว่าต้นนี้เป็นต้นแก่ที่สมบูรณ์เนาะจ้ะ เพราะว่ารากของมันก็รากใหญ่เติบอยู่จ้ะ เดี๋ยวเราก็สิเอาไปล้างน้ำให้สะอาดเนาะจ้ะ แล้วนี่ก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วเนาะจ้ะ จะเห็นได้ว่ารากเครือไทสงมันก็สิมีสีเหลืองเนาะจ้ะ แล้วก็มีกลิ่นหอม กลิ่นหอมของรากต้นไม้นี่ล่ะจ้ะ เขาเจ้าก็สิเอารากส่วนนี้ล่ะจ้ะ ไปตากแห้ง ไปหั่นเป็นชิ้นน้อยๆ ตากแห้งเอาไว้เนาะจ้ะ แล้วก็สิเอามาเฮ็ดเป็นยาดองเหล้าเนาะจ้ะ เอาไว้ถ้ากินเพื่อบำรุงกำลัง บำรุงเลือดเนาะจ้ะ แล้วตำรายาอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิเอารากเครือไทสงนี่ล่ะจ้ะ ประมาณหนึ่งกำมือ แล้วก็รากตำยานหนึ่งกำมือคือกันจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำต้มพอให้ท่วมรากยาเนาะจ้ะ เอาไปต้มเดือดประมาณห้านาทีก็พอจ้ะ ต้มให้เดือดห้านาทีก็พอ แล้วก็ยกลงมาเลยจ้ะ แล้วก็เอาน้ำต้มที่ได้มาดื่มกิน ดื่มกินได้ตลอดทั้งมื้อเลยเด้อจ้ะ เพื่อเป็นยาบำรุงกำลังจ้ะ อันนี้ก็คือตำรับยาสมุนไพรเนาะจ้ะ และนี่ก็คือสรรพคุณทางยาของต้นเครือไทสงหรือว่าเครือประสงค์เนาะจ้ะ รู้จักสรรพคุณจั่งซี้แล้วก็อย่าพากันถางถิ่มเลยเด้อจ้ะ ให้ขุดเอารากของมันขึ้นมา ตากแห้งเอาไว้ถ้าเฮ็ดเป็นยาสมุนไพรเนาะจ้ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การที่จะนำสมุนไพรมาเป็นยารักษาโรคเนาะจ้ะ ก็ควรจะศึกษาหาข้อมูลให้ดีซะก่อน หรือว่าปรึกษาแพทย์ซะก่อนเนาะจ้ะ เพื่อความปลอดภัยของเราเนาะจ้ะ เพราะว่าสมุนไพรแต่ละชนิดก็มีทั้งคุณและโทษเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ฮอยไทยอีสานก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ